นแม่ง
<laughs>
เลวจริง
พบกับ Benzkung channel ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ภารกิจกู้ชีพกันก่อนนะครับ ภารกิจกู้ชีพครับตอนนี้ โหย convoy เกิดตรง safe zone
โอ้โฮ เป็นงงครับ
ว่าไงครับ
ตอนนี้มีตัวที่กำลังเดินมาทางศพผม หนึ่ง ตัว
ปล่อยมันก่อนครับ ปล่อยมันก่อน ค่อยๆเข้าไปครับ ท่านผู้ชม
อ่า หลบได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเห็น
เป็นไง
ตอน มันกำลังเดินมาครับ
มาจากทางซ้ายเหรอ
ใช่ ๆ ตรงข้างกำแพงเห็นไหมครับ ตรงต้นไม้มันบังอยู่
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว
เนี่ยครับ มาแล้ว ย ถ้ามันเห็นน่ะเรียบร้อยเลยเนี่ย
ถ้าไม่เห็นก็มีดไงครับ
ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้าไปกู้เลย มีดผมทิ้งไปแล้ว
<laughs>
เอากล้อง เอากล้องส่องทางไกลเฟี้ยงได้ไหม โอ้โฮ แล้วมัน มาหยุดอะไรตรงนี้
มันหยุดเพื่อดูท่าทีไง
โอ้ สอง ตัวด้วยครับ สอง ตัวแล้ว
สองตัวเลยเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง ใช่ ไปทางขวาแล้ว หนึ่ง ระวังนะ ระวังมันเห็นนะ
ไม่เห็นแน่นอน เดี๋ยวตัวนั้นมันจะเดินไปสุดนู้น ไอ้ตัวนี้จะเดินหันหลังกลับไป ตามสเต็ป เห็นไหมครับท่านผู้ชม อ่าละอ่า เดินตามกันไปแล้ว
เอาแล้ว
เดินตามกันไปแล้ว ไอ้ตัวนั้นน่าจะไปได้ไกลแล้วแหละ
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวตรงนู้นละ
วอดัง วอดังนี่คืออะไรครับ
โจรข้างล่าง
จะบอกว่า โจร
โจร โจร โจร ปล่อยมันไป ให้มันเดินผ่านไป เอาครับ
เอาละครับ
เราจะให้มันเดินไปก่อน แฟบเลี้ยวไหม
ตัวนั้นไม่เลี้ยวด้วย ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยว
ไม่เลี้ยวไม่เป็นไร
ต้องรอตัวนี้ไปให้สุดกำแพง ไม่งั้นเดี๋ยว
ให้ตัวนี้ไปก่อน ให้ไปอีก ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ อ้าว วิ่งดิครับ วิ่งเลยครับ จังหวะนี้ทุกคนกู้ชีพครับ
เฮ้ย มีกำแพงนี้ มี อ๋อ ผมว่าแล้วทำไมผมตาย ตายโหง ผมลืมเปลี่ยนเกราะ อืม ลืมไปเลย
ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ พร้อมอย่างจะเข้าห้องในแล้วนะคิว
สัก สักครู่ครับ สักครู่ เปลี่ยนเกราะแป๊บ
เร็วเลยช้าไม่ได้
กินอาหาร กิน วิ่งแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งกินตอนเนี้ย
อ่ามีตัวผมทางผมมาเดินมาแล้วหนึ่งตัว
อ่าทางผมก็มี
ผมต้องเก็บเก็บเก็บมาก่อน
เอ้ยถ้าจะพึ่ง เข้าข้างในเข้าข้างในไม่งั้นจะเข้าอีกรอบเดิม
ต้องเข้าข้างในเหรอ มาแล้วครับมันวิ่งมาแล้ว
ไปแล้วผมขึ้นข้างบนแล้ว ล้วง เหลือผมเหลือยี่สิบสาม
ผ่านแผลไปเลยครับ
ผ่านไม่ทันแล้วน่าจะวิ่งมา เอาครับลองดูครับ
ล้วงหนึ่ง รถรถสี่รถสี่เจ็ด เรียบร้อยครับล่วงครับ ข้างนอกสองสามตัวเลยสี่ตัว
เห็นแล้ว
โอ้โหเกิดไกลด้วย อ่า เอาไงดี
บอกแล้วให้เข้าข้างใน
ผมไม่ ก็จะเข้านั่นแหละจะเจอสามสี่ตัวเลยเข้าไม่ได้ โอ้โหพันเจ็ด
โอ้โห มาทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะ
โอ้โห
โอ้ย ไกลโคตร
แหม
เฮ้ยแล้วทำไมมันไปเกิดตรงนู้นวะ
ค่อยๆวิ่งมาคิว
โอ้ผ่านหมู่บ้านด้วย จะเจอโจรไหมเนี่ย
ค่อยๆวิ่งมาค่อยๆวิ่งมา ไม่ต้องห่วง
นั่นไง วอดังแล้ว
ไปเกิดฝั่งนู้นด้วย
น่ะคือผมไม่รู้ว่าโจรอยู่ไหน
ให้นี่เคลียร์เลยปะล่ะนี่เคลียร์จบเลยนะเนี่ย
นี่
<laughs> เพราะ
ยังโหดอะ
เพราะไอ้ที่ตามมานะยิงตายเป็นเบื่อหมดแล้ว ตอนนี้เราจะรอคิว โอเคนะ
เดี๋ยวผมไปถึงเดี๋ยวผมไปถึงก็ยิงเรียกได้เลยนะ
<laughs> เฮ้ย ใครวิ่งไปคิวอ่ะ ไม่ใช่เว้ย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ใครวิ่งไปวะ
ผมเหลืออีกพันหนึ่งอะ
ปาโถ
เหลืออีกพันเมตรอะหนึ่งกิโลอะอยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลยไม่งั้นเดี๋ยวตายซะไม่สวย
นั่นแน่ มีตัวหนึ่งวิ่งมาแอบยิงผม
<laughs> ผมเหลืออีกแปดร้อย
อย่าเพิ่งวิ่งมานะ
ตายโหงแล้วเรือเรือเราจะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ แม่ วิ่งไปดูเรือก่อนก็ได้นะ แต่นี้ว่ายังอยู่ไม่ไปไหนหรอก
เหลืออีกห้าร้อยสามสิบ
โอเค รอคิวก่อนก็ได้ กะจะยิงไปก่อนแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าเคลียร์ตัวข้างนอกให้ผมก่อนอือฮึยิงใหญ่เลย
ล่วงไปแล้ว
สามร้อยสามร้อยเมตรอะได้ยินเสียงอย่างนี้อะเอาละครับผมต้องเอากล้องส่องทางไกลส่องก่อนนะ
อุ้ย โอ้โหเอ้ย
เรียบร้อย
โมซิน
เรียบร้อยตาย
อ่ะ เหลือเลยครับ
เดี๋ยว โอ้โหโอ้
ไม่เป็นไรเอ๊ะ
เกิดบ้านสิจ๊ะโอ้โหเกิด
ไม่ อเล็ก อเล็กซ่า มันไอ้นี่พอดี รีพอดี
อืมผมนี่ยังซวยเลยครับ
ไม่เป็นไร มันไม่มีตรงนั้นแล้ว มันเหลือตัวนั้นเมื่อกี้เนี้ยแค่นั้นเอง เข้าได้เลย ก็ไอตัวข้างนอกอะที่มันวิ่งอยู่อะนี่ยิงให้ แล้วทีนี้ไอตัวไอตัวนั้นก็วิ่งเข้ามา เราฆ่ามันตาย แต่ตัวโมซินตามมาข้างหลัง เข้าหัวเลย นัดเดียว ดับ โอ้โห
อุ้ยนั่นไงมันยิงผมแล้ว
<laughs>
อะไรวะมันเห็นได้ไงวะโอ้วิ่งออกด้วยหนีเลยหนีหนีหนี
นี่มีมีด
ทิ้งไปแล้ว
ล่อนมา
ก็ยังเว้ย
ล่อนมา
ยัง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 ไม่ได้ทิ้งมีดอะอ้าวไปไหนแล้ว
ถ้ามันใช้โมซินยังไงมันก็ชักยิงไม่ทันหรอก ยิงได้ห้านัด แล้วมันต้องใส่กระสุนใหม่ ท่านแน่ เฮ้ย มาทางกูเหรอ
ไหนวะ
มาทางเราเว้ย มาทางเรา มาหาเราแล้ว
เออนั่นไงมันยิงเป็นคุงอยู่
อือฮึ เห็นแล้ว
ผมวิ่งมาประชิดตัวมาแล้วโอ้ยไม่โดนไม่โดนเลย
อุ้ย
เรียบร้อยสัตว์ลงไปดิ
โห ฟันโดนกันเองด้วย ลืมไป
เออโดนปะเป็นคงโดนปะ
โดน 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 เลือดเหลือสี่สิบ
โอ้โหโทษทีครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไร แต่มันตายแล้ว <laughs> ไปครับ ไปครับ จังหวะนี้ นั่นแหละ เอาโมซินไปป้องกันตัวก่อน ป้องกัน ป้องกันเราด้วย <laughs>
เดี๋ยวนะมีมีตัวมีตัวมีตัวอยู่ซ้ายมือกำลังเดินมา
ปล่อยให้มันผ่านไปก่อนดีกว่า
เดินเดินอยู่เดินอยู่
อืม เดินชิวเลยนะมึง โอ้โห ซ้ายมือก็มีตัวหนึ่ง
เออนั่นแหละมันกำลังเดินไปช่างมัน
อืม เหมือนเดิม สูตรเดิม
เอ๊ะศพใครวะน่ะนอนตายท้าไม่สวยเลย
ให้มันเดินผ่านในกรงเหล็กนี้ไปก่อน
อ่ะฮะ
อย่าเพิ่งรีบ
ให้มันเดินผ่านประตูไปก่อนดีกว่ามั้ง
ใช่ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ไปครับ ไปครับ
ถึงทุกอย่างครับตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มีตัว มีตัว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เฮ้ย มันยิงผม
จะจะพึ่งจะพึ่ง นี่ต้องเอาชุดก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย โอ้โห เลือดเหลือห้าสี่ครับนะ มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอกระวังนะ วิ่งมาแล้ว ซ้ายมือ
ล่วงล่วง
ผมจะไปข้างนอกไงดีวะ
ศพคิวอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก โอ้ย กระตุกอะ
มันไม่มีตัวอยู่ใช่ไหม เก็บชุดเลย
เฮ้ย ถอดชุดไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
อะไรใจเย็น
เฮ้ย อย่าอย่า อย่า อย่าอย่างนี้ดิ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหกระตุก
ใจเย็น ใจเย็น
ตกจัดเลย กระตุกจัดเลย
ได้เวลาเอาจริงแล้วนะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
ได้เวลาจริงกันสักที เหยาะแยกกันมามากแล้ว พร้อมยัง
สักครู่หนึ่ง
ท่านผู้ชม ได้เวลาที่ผมจะเปิดโหมด อ่า เอาจริงแล้วนะ คอยดูให้ดีครับ ดื่มน้ำสองอึก เพื่อฉลองชัยชนะนี้ก่อนเลย
มา
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
กระตุกว่ะ
มันเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้คิว
โห กระตุกใหญ่เลย
เห็นแล้ว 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 ไม่โดน
กระตุก ยิงไม่โดนเลย กระตุกตัวผมกระตุกมากเลย
ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว อยู่ในห้องนี้แหละ คิวดักทางประตูนั้น
โอ้โหกระตุกจัด ประหลัดบอก
มีไหมส่องแบงค์นอกเจอไหม
ไม่เจอครับ โอ้โหกระตุกอะไรขนาดนี้
เฮ้ย ทางซ้ายมันมีตัววิ่ง หัวทิ่มไป ระวังนะ
บล็อกซ้ายอยู่
ตัวในห้องร่วงไปหนึ่ง ระวังนะ
อืม น่าจะอยู่ในนั่นนะครับห้องนั้นแหละ
ใช่ เมื่อกี้เราเห็นตัวหนึ่ง เรายิงตายไปตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลัง กำลังขยับไปไหนไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย นั่นไงนั่นไง
อยู่ในในในบ้าน
เห็นแล้ว โอ้โห ไม่มีมุม เห็นแต่ปลายปืนมัน โอ้ยิงไม่ได้
อืม โอ้ยทำไมผมกระตุกอยู่เนี่ย
เออ เน็ตคิวไม่ดี ดังด้วย
อะไรดังครับ อุ้ย
ช่วง
เฮ้ย ตรงนอก
มา
ร่วงหนึ่ง มาแล้ว เลือดเหลือแปดเลือดเหลือแปดโอ้โหตัวผมกระตุกอ่ะ
กระตุกลบไปเลย
โอ้โหทำไมกระตุกไม่โดนยิงกันเนี่ยเพราะหลบแล้ว มาแล้ว โอ้โหเลือดยังไม่ขึ้นเลยคิดดูพันผ้าไปแล้ว
ขัดปอกทิ้งไปแล้ว อะไรวะ กระสุนหมดเหรอ โอ้โห ไม่พอ
ของผมก็เหลืออยู่ร้อยเมตรสุดท้าย
ผมเหลือสามสิบกว่านัดสุดท้าย เอางี้คิว ตามเรามา คิวขึ้นไปข้างบนดาดฟ้านะ
อ่าฮะ
เอาไปด้วยกันนี่แหละ สูตรเดิม เก็บก่อนเลย เก็บตัวอยู่ในห้องอะ
อือฮึ เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละเยี่ยม
ล่วง
ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
เยี่ยม
ล่วง
complete ไป
เย้
<laughs> ในสุดก็ทำได้ easy easy money อีกแล้ว ตายไปหลายรอบ easy money ปะ
โอ้ V วี เอส ดี
เก็บไปเลย
ผมมีแล้ว
มีแล้วขายสิครับผม
โอ้ยก็ก็ ตังเก็บเลยครับ เนี่ยเบนคงเก็บ
จัดไป
เก็บไปทุกอย่างเพราะผมเก็บอะไรไม่ได้แล้ว
เอส วี ดี ไปขาย เอา เอ เค นี้ออก เอา อาร์ พี เค นี้มาแทน ตัวนี้ก็ชำแหละ
ก็ชำแหละโละก็เสร็จผม
Let's go เหลืออยู่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิเรืออยู่ไหม เออกระโดดออกสิพ่อคุณ
โจร
โจร
ใช่ วอดัง
ยิงยิงแม่งเลยครับ เมื่อกี้มันเล่นผม เจ็บเอาเรื่องเลย โอ้มันยิงเป็นคุงแล้ว
หัวทีมหนึ่ง โอ้โหโดนด้วย
ลงหนึ่ง ลงอ่าเรียบร้อยจบ
โอ้โหแม่งยิงโดนด้วยเลยสี่สิบ
สุดยอด
ใช้ย่อยไอ้พวกนี้
พวกเวน
โอเคครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แมตช์นี้โอ้ยเหลืองอยู่ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ กดไลค์นะ กด Subscribe กดเลย
นี่